สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับชาวสวนธารโตแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับผม ทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองครับผม เรามาดูต้นนี้กันครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ มันออกที่ลำต้นเลยนะครับผม ลูกมันออกที่ลำต้นเลยครับเพื่อนๆ ได้ด้วยเหรอแบบนี้ ผมเพิ่งเคยเห็นครับเนี่ย เตี้ยด้วยนะครับผม ประมาณ เอวผมเองครับผม ลูกออกแปลกนะครับ ครับล้อมรอบต้นเลยครับ มีด้วยเหรอแบบนี้ นี่นะครับผม เห็นคนเอามาเสียบเล่นเลยนะครับ แต่มันออกกิ่งนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น โคนกิ่งนะครับผม แต่มันไม่ใช่กิ่งนะครับ เหมือนมันจะออกกิ่งนะครับ แต่ มันออกลูกก่อนครับผม กิ่งไม่ออกนะครับ แปลกดีครับผม อันนี้เตี้ยเองครับผม นี่ออกข้างล่างเลยครับ ประมาณ ขาอ่อนผมแล้วครับผม แต่ต้นก็ใหญ่แล้วนะครับผม ต้นสูงอยู่นะครับ ข้างบนก็ออกด้วยครับผม นะครับ แต่มันแปลกที่มันมาออกข้างล่างนี่ครับ เก็บง่ายเลยทีเนี้ย <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนออกที่ลำต้นได้ด้วย ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ